ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธีอีกครั้งครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปยุค เจ็ดสิบ กับศิลปินและบทเพลงไทยที่ได้รับความนิยมในช่วงเวลาดังกล่าว คุณโอ ชัยรัตน์เทียบเทียม นักร้องชื่อดังแห่งยุค เจ็ดสิบ ที่มีผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์วัยรุ่นหลายเรื่อง และมีเพลงฮิตที่ยังคงเป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบัน คุณโอชัยรัตน์เทียบเทียม จบการศึกษาด้านช่างยนต์ จากโรงเรียนช่างกลจิตาสวัสดิ์แถวซอยอ่อนนุช ในวัยเด็ก เริ่มหัดเล่นกีตาร์และเรียนที่สยามกลการ แม้จะเรียนได้เพียง สี่ เดือน แต่ก็ฝึกฝนจนมีฝีมือและเริ่มยึดเป็นอาชีพ จุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่เพื่อนร่วมสถาบันอย่างคุณเอ๋ไพโรจน์สังวริบุตร ซึ่งตอนนั้นได้เล่นเป็นพระเอกในภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนของเปียกโปสเตอร์ ได้ชวนคุณโอทำเพลงและร้องเพลงประกอบหนังภาพยนตร์
ชูวับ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 โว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 
เพลงแรกที่เขาแต่งขึ้นคือ เพลงชูวับ
เคยเพ้อรำพัน ฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มี
และต่อมาก็มีเพลงรักหนอรัก
รักหนอรักไม่จริง ถูกทอดทิ้งใจหายรักหนอรักกลับ
และเพลงระทมรัก
โดยคุณเอ๋ไพโรจน์ยังได้นำเพลงสุขาอยู่หนใด ที่เพื่อนชื่อคุณปิยพลเอนกุลแต่งไว้ แล้วให้คุณโอทำการเรียบเรียงใหม่ด้วยกีตาร์โปร่งตัวเดียว
แล้วเธอก็ถามว่า สุขาอยู่หนใด
เอาไปเสนอคุณเปียกโปสเตอร์ เพื่อใช้ประกอบภาพยนตร์วัยอาละวน ก่อนภาพยนตร์เข้าฉาย เพลงจากหนังถูกนำไปเปิดท้ายภาพยนตร์ต่างประเทศในโรงภาพยนตร์ทำให้คนเริ่มรู้จักและสงสัยว่าเพลงนี้มาจากไหน เมื่อภาพยนตร์เข้าฉาย คุณโอก็ได้ขึ้นทำการแสดงดนตรีหน้าม่าน ด้วยกีตาร์โปร่งตัวเดียวทำให้คนจำเพลงได้และฮือฮา
เอ๊ะเธอพูดกับใคร เอ๊ะเธอพูดอะไร เอ๊ะยายเธอยิ้มมา น่ารัก เมื่อเธออยู่ใกล้หวาน
หนังเรื่องวัยอลวนจึงกลายเป็นภาพยนตร์วัยรุ่นเรื่องแรก ๆ ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ทั้งหนังและเพลงประกอบก็ดังเปรี้ยงปร้างทำสถิติรายได้
จากความสำเร็จของหนังเรื่องวัยโอลวน คุณเปียกโปสเตอร์จึงได้ทำภาคต่อมาคือเรื่อง รักอุตลุด
และให้คุณโอทำเพลงประกอบอีกสามเพลง ได้แก่รักหนอรัก ระทมรัก และเธอที่รัก
รักหนอรักไม่จริง ถูกทอดทิ้งใจหายรักน้อรักกลับกลาย
เพลงระทมรักในหนังเรื่องนี้ร้องโดยคุณสุภาพรเทียบเทียม เป็นน้องสาวของโอ
น้อรักไม่รอ เฝ้างอนงอรอฟื้นรักน้อรัก
กระแสความดังของเขาได้เพิ่มขึ้นอีก หลังจากที่แฟนหนังแฟนเพลงได้รู้ว่าเขาเป็นคนร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ทั้งหมด ต่อมาเขาได้ร้องเพลงยับที่แต่งโดยคุณอุดมสัตตกูวิทย์ในภาพยนตร์เรื่องชื่นชุลมุน แม้หนังจะไม่ดังมาก แต่กลับทำให้เขาโด่งดังในหมู่วัยรุ่น คุณโอได้ออกอัลบั้มแรกในชีวิตชื่อ ชุดยับ ยับในซวงเขาลวงอก
ยับในสวงเขาลวงอก ยื่นนรกใส ตายไม่ตายแต่สุดทนไว้สวรรค์หายง่ายจริงง่ายจัง
โดยมีเพลงจากภาพยนตร์มารวมอยู่ในอัลบั้มด้วย มีอัลบั้มอื่นๆตามมาอีกประมาณ สิบ ชุด เช่น ชัยรัตน์ แปดสิบ มหาลัยเดียวกัน ยอดปรารถนาคือเธอ ใจหาย ชุดเพลงร็อกร่วมกับดอนสอนระเบียบ แอบรักเขา และมันก็แค่นั้นเอง อัลบั้มแรกภายใต้สังกัด อี เอ็ม ไอ และคุณโอก็ได้ร้องเพลงประกอบละครช่องสามหลายเรื่อง เช่น ดงมนุษย์ ทองประกายแสด คลื่นเสน่หา คนเริงเมือง รวมถึงเพลงเพียงความทรงจำจากภาพยนตร์เรื่องความรักเพรียกหา
ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นปีที่คุณชัยรัตน์โด่งดังที่สุด แทบกล่าวได้ว่า ในประเทศไม่มีใครไม่รู้จักเพลงสุขาอยู่หนใด
เนื่องจากภาพยนตร์ฉายทั่วประเทศ และวิทยุเปิดเพลงให้โดยไม่ต้องเสียเงิน ออกรายการโทรทัศน์บ่อยมากในยุคนั้น สัปดาห์ละครั้งสองครั้ง ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป จากที่ไม่เป็นที่รู้จักก็มีคนรู้จักมากขึ้น ได้รับความเคารพในฐานะศิลปิน ได้เดินทางไปทั่วประเทศเพื่อร้องเพลงให้แฟนเพลงรับฟัง เพลงกว่าจะถึงปลายทางเป็นเพลงที่แต่งให้กับรายการเที่ยงวันกันเอง เขาใช้เวลาแต่งเพียงสองชั่วโมง และเป็นเพลงให้กำลังใจในการสู้ชีวิต เขาเป็นนักร้องที่มีน้ำเสียงและสไตล์การร้องที่เป็นเอกลักษณ์ สามารถร้องเพลงได้ทุกแนว ทั้งลูกกรุง ลูกทุ่ง สตริง และสากล โดยเริ่มจากการร้องเพลงสากลมาก่อน วง The Beatles Elvis Presley คุณโอชัยรัตน์ยังคงรับงานร้องเพลงอยู่ โดยส่วนใหญ่เป็นงานคอนเสิร์ตที่จัดร่วมกับเพื่อนๆ และงานการกุศล แม้จะไม่มีผลงานใหม่แล้ว เพราะผลงานได้รับการจดจำ และเพลงได้รับความนิยมถูกนำมา cover และ arrange ใหม่หลายเวอร์ชัน เขาชอบที่ศิลปินหยิบเพลงของเขามา cover และ arrange ใหม่ เพราะอยากให้เพลงคงอยู่ในทุกยุคสมัย คุณชัยรัตน์เทียบเทียม เป็นบุตรชายคนโตของนาวาตรีสิริ และคุณสาครเทียบเทียม มีน้องชายและน้องสาวอีกสามคน
คุณโอสมรสกับภรรยา และมีบุตรชาย ลูกชายที่มีสายเลือดศิลปิน เลยเจริญรอยตามผมเลยครับ เป็นนักดนตรีเช่นกัน คุณโอกล่าวถึงลูกชายว่า เขาจบที่มหาวิทยาลัยมหิดล ด้านดนตรี คือตั้งแต่เขาเกิดมาก็จะเปิดเพลงให้เขาฟังตลอด เพลงแจ๊สคลาสสิกทุกแนว เลี้ยงเขาด้วยเพลงจริง ๆ เวลาขับรถไปส่งตอนเด็กๆ ก็เปิดเพลงให้ฟัง เขาก็จะซึมซับไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเขาก็ชอบเพลงโดยที่เราไม่ต้องบอกว่าให้ชอบแนวนี้หรือแนวไหน เขาก็ชอบเข้าสายเลือก และเขาก็เลยมุ่งมั่นว่าอยากจะเล่นดนตรี ก็ให้เล่น และส่งเรียนเปียโนตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ หาครูเก่งๆมาสอน ทั้งครูไทย ครูฝรั่ง พอเล่นได้เขาก็ดีใจ จนปัจจุบันนี้เขายึดอาชีพนี้หากินเลย คือเล่นเปียโน เขาจะเล่นเดี่ยวคนเดียวที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีกรุงเทพ แล้วก็โรงแรมชลาตัน สลับเปลี่ยนกันทุกวันให้แขกฝรั่งฟัง เวลาเขาเล่นดนตรีได้แบบนี้ คนเป็นพ่อก็มีความสุขมากๆครับ เห็นแล้วก็ดีใจด้วยที่เขามีความสุขกับการเล่นดนตรี แต่ไม่ค่อยได้ไปดูเขาเล่นนะ เพราะเขาจะเขิน ก็เลยจะปล่อยให้เขาเล่นเป็นตัวของตัวเอง
เป็นไงบ้างครับกับศิลปินตำนานโฟล์กยุค เจ็ดสิบ หากต้องการแนะนำเพิ่มเติมหรืออยากฟังศิลปินท่านไหนอีก ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ถ้าตกหล่นขาดไปในข้อมูล ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.